ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แอดก็มีแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ ของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้อง วันที่ 2 ธันวาคมเนาะค่ะพี่น้อง 65 เนาะค่ะ พ่อแต้มก็ได้ให้มาแล้วเนาะค่ะ ค่ะ วันที่ 30 พฤศจิกที่ผ่านมาเนาะค่ะ ของพ่อแต้มก็เข้าตรงๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 19 ล่างเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เข้าทางเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เข้าทางจับคู่เนาะค่ะ 19 เนาะค่ะ ของวันที่ 30 พฤศจิกายน 65 เนาะค่ะ ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะ เข้าจับคู่ล่างเนาะค่ะ 19 ตรงๆ เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ พ่อแต้มก็ได้ให้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ พ่อแต้มก็ได้ให้มาแล้ว แอดก็เอามานำเสนอฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะ เพื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของพ่อแต้มลาวพัฒนาวันที่ 2 ธันวาคม 65 เนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆ ดีๆ จากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็มารับชมรับฟังเนาะค่ะ ว่าพ่อแต้มสิให้แนวทางลาวพัฒนาวันที่ 2 เนาะค่ะ คือวันนี้เนาะค่ะ ธันวาคมเนาะค่ะ 2 ธันวาคมเนาะค่ะ วันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม 65 เนาะค่ะ ว่าพ่อแต้มสิให้ลาวพัฒนาเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้อง มารับชมรับฟังพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะ แต่แอดเขียนวันที่แป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ใจเย็นๆ เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้อง FC เนาะค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้อง พ่อแต้ม เลขหลักเนาะค่ะ บนล่างค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ก็มาเจอกันอีกเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้อง วิ่งรูดเนาะค่ะพี่น้อง วิ่งรูดค่ะ สายวิ่งสายรูดอย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้อง แนวทางของพ่อแต้มอาจจะกอดคอกันมาก็ได้เนาะค่ะ เลขวิ่ง จับคู่นะคะพี่น้อง คู่ 12 13 14 เนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองเอาไปไว้พิจารณาเบิ่ง วิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แนวทางของพ่อแต้มลาวพัฒนาเนาะค่ะก็ได้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องได้มาด่วนๆแล้ว2 ธันวาคม 65เนาะค่ะลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะบนล่าง อันนี้เลขลักเนาะค่ะพี่น้อง201 234เนาะค่ะวิ่งรูด0กับ1เนาะค่ะพี่น้องหรือพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีตัวชอบอยู่ในใจอยู่แล้วก็สามารถมาจับวินจับคู่ได้เนาะค่ะพี่น้องหรือสายวิ่งสายรูดนี่0กับ1นี่อาจจะกอดข้อกันมาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มาฟังเนาะค่ะจับคู่เนาะค่ะคือ12 13 14เนาะค่ะ02 03 04เนาะค่ะ92 93 94เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิงวิเคราะห์เบิงเด้อค่ะพี่น้องแนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนา พ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อแต้มก็ได้ให้มาแล้วด่วนๆเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิงวิเคราะห์เบิงดีๆเนาะค่ะ ก่อนจะลงทุนเนาะค่ะก็ยังมีเวลาวิเคราะห์เบิงอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะช่วงบ่ายโมงเนาะค่ะแอดก็จะสรุป โค้งสุดท้ายของลาวพัฒนาเนาะค่ะเลขชนกันและมาแรงเนาะค่ะพี่น้องให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่กับ แอดก็ได้เอามาฝากประมาณ6สำนักเนาะค่ะมื้อนี้6สำนักเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็รอติดตามรับชมกันเนาะค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะวัน ที่30ของพ่อแต้มกับเขาเต็มๆเนาะค่ะ19ล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาเต็มๆเลยเนาะค่ะแนวทางของพ่อแต้มลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมือนี้พ่อแต้มก็ได้ให้มาด่วนๆเนาะค่ะแอปก็เอามาลงฝากตอนพี่น้อง FC ให้มีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะดูไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเด้อค่ะพี่น้องก็มาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องว่าพ่อแต้มจะเน้นให้ตัวไหนเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะ ค่ะจับคู่มี12 13 14เนาะค่ะพี่น้องก็จะเน้นนี่เนาะค่ะพี่น้องก็จะเห็นรอยฉีดไว้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ02 03 04เนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ หรือพี่น้องบ่มักตัวที่เน้นให้เนาะค่ะพี่น้องก็สามารถจับวินเนาะค่ะ หรือวิเคราะห์เบิ่งอยู่ในนี้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นเลขหลักเนาะค่ะพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีก็จับวินจับคู่ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สายวิ่งสายรูดนะคะ0กับ1หรือ นั่นก็จะกอดข้อกันมากก็ได้เนาะค่ะพี่น้องของพ่อแต้มบ่อยแล้วเนาะค่ะที่เลขวิ่งเนี่ยกอดข้อกันมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องก่อนจะลงทุนเนาะค่ะก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆแอดก็เอามานำเสนอ เนาะค่ะพ่อแต้มก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่จะให้พี่น้องมีโชคมีชัยเนาะค่ะ เงินทองก็หายากเนาะค่ะช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพื่อมีโชคมีชัยนำพ่อแต้มเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพ่อแต้มหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนาวันที่2ธันวาคม65เนาะค่ะคือมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องวันศุกร์เนาะค่ะได้เอามาฝากตอนพี่น้อง FC ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ มักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้อง หวยก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ ก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแอดก็เอามานำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางของพ่อแต้มนี่อย่าพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าหวยไทยบ่ว่าหวยลาวเนาะค่ะที่แอดได้เอาลงคลิปฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ พี่น้อง FC ก็เอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องแนวทางเนาะค่ะพี่น้องแนวทาง ค่ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆเนาะค่ะพอแอดลงคลิปไปก็จะเด้งปิ้งขึ้นเตียงแจ้งเตือนขึ้นเนาะค่ะว่าแอดลงคลิปไปเนาะค่ะเพราะว่าคลิป หวยไทยหวยลาวเนาะค่ะก็จะแจ้งเตือนให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะว่าช่องคองพารวยได้ลง คลิปไปแล้วเนาะค่ะก็จะได้ ดูเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ